น้ำคือทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญต่อทุกๆชีวิต ถูกนำไปใช้กับกิจกรรมต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการอุปโภคบริโภค เพื่อการรักษาระบบนิเวศ เพื่อการบรรเทาสาธารณภัย เพื่อจารีตประเพณี เพื่อการคมนาคม เพื่อเกษตรกรรม เพื่ออุตสาหกรรม เพื่อพาณิชยกรรม เพื่อการท่องเที่ยว กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของทุกคน จากการพัฒนาของชุมชนเมือง การขยายตัวของเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม รวมถึงผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ส่งผลให้เกิดภาวะการขาดแคลนน้ำ ภาวะน้ำท่วม มลพิษทางน้ำ ในขณะที่โลกกำลังพัฒนาเข้าสู่ยุคแห่งเทคโนโลยีอย่างเต็มรูปแบบ วิกฤตเหล่านี้สร้างความเสียหายให้กับประเทศและผู้คนมากมาย เกิดความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม มีอัตราความรุนแรงที่เพิ่มสูงขึ้น หากไม่มีการบริหารจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้น้ำ และหาทางรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่จะเกิดขึ้น ความต้องการใช้น้ำเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ปริมาณน้ำต้นทุนที่มีอยู่ไม่เพียงพอต่อความต้องการ การวางแผนการบริหารจัดการน้ำโดยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน เป็นกลไกที่สำคัญในการแก้ปัญหาวิกฤตน้ำ สร้างความมั่นใจในการใช้น้ำ ดังนั้น เพื่อให้เกิดการบริหารจัดการน้ำของประเทศมีประสิทธิภาพและยั่งยืน กรมทรัพยากรน้ำ ภายใต้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นหน่วยงานหนึ่งซึ่งมีหน้าที่และอำนาจในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ผ่านพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำ พุทธศักราช 2561 หมวด 4 การจัดสรรน้ำและการใช้น้ำ โดยหลักๆ คือ 1. จัดทำข้อมูลการใช้น้ำประเภทที่ 1 ที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบ และจะส่งข้อมูลดังกล่าวต่อสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ตามหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขที่คณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติประกาศกำหนด 2. ออกใบอนุญาตการใช้น้ำในพื้นที่นอกเขตชลประทาน ได้แก่ ใบอนุญาตการใช้น้ำประเภทที่ 2 โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการลุ่มน้ำที่ทรัพยากรน้ำสาธารณะนั้นตั้งอยู่ และใบอนุญาตการใช้น้ำประเภทที่ 3 โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ 3. กำหนดหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องกับการอนุญาต เช่นการขอรับใบอนุญาต การออกใบอนุญาต อายุใบอนุญาต การขอต่ออายุใบอนุญาต การโอนใบอนุญาต และการอนุญาต รวมทั้งการขอและการออกใบแทนใบอนุญาต การใช้น้ำประเภทที่ 2 และประเภทที่ 3 ร่วมกับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลและกรมชลประทาน กำหนดแนวทางการจัดทำแบบคำขอรับใบอนุญาต การใช้น้ำและแผนการบริหารจัดการน้ำประเภทที่ 2 และประเภทที่ 3 4. กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการตรวจสอบและควบคุมการใช้น้ำสาธารณะประเภทที่ 2 และประเภทที่ 3 การติดตั้งเครื่องมือวัดน้ำหรือวิธีประเมินปริมาณน้ำใช้สำหรับการเก็บข้อมูลที่จำเป็นในการตรวจสอบควบคุมการใช้ทรัพยากรน้ำ 5. รวมถึงการเรียกเก็บและจัดเก็บค่าใช้น้ำในพื้นที่นอกเขตชลประทานสำหรับการใช้น้ำประเภทที่ 2 และประเภทที่ 3 โดยมีกลไกการบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กร และประชาชน เพื่อให้การจัดสรรน้ำและการใช้น้ำมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยมีหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อน ประกอบด้วย สำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ กรมทรัพยากรน้ำ กรมชลประทาน กรมทรัพยากรน้ำบาดาล รวมถึงคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ คณะกรรมการลุ่มน้ำ และภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำพุทธศักราช 2561 คืออะไรล่ะ มีส่วนสำคัญหรือบทบาทอย่างไรบ้างในการจัดการบริหารทรัพยากรน้ำสาธารณะ พระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำพุทธศักราช 2561 เป็นกฎหมายเพื่อการบริหารจัดการน้ำและจัดสรรการใช้ทั้งด้านการพัฒนา การบริหารจัดการ การบำรุงรักษา การฟื้นฟู การอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ และสิทธิในการใช้น้ำ ทรัพยากรน้ำสาธารณะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้ประโยชน์ร่วมกันตามพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำพุทธศักราช 2561 หมวด 4 การจัดสรรน้ำและการใช้น้ำโดยแบ่งการใช้น้ำเป็น 3 ประเภท ประเภทที่ 1 เป็นการใช้น้ำในชีวิตประจำวันหรือทำกิจการขนาดเล็กในครัวเรือน การใช้น้ำเพื่อการเกษตร การเลี้ยงสัตว์ และใช้น้ำเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม เช่น การบรรเทาสาธารณภัย รักษาระบบนิเวศ เป็นต้น การใช้น้ำประเภทที่ 1 นี้ สามารถใช้น้ำได้เลย โดยไม่ต้องขออนุญาตการใช้น้ำหรือจ่ายค่าใช้น้ำ ประเภทที่ 2 เป็นการใช้น้ำในธุรกิจอุตสาหกรรมต่างๆ การท่องเที่ยว การผลิตพลังงานไฟฟ้า การประปา การใช้น้ำประเภทที่ 2 ต้องขออนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการลุ่มน้ำ ประเภทที่ 3 เป็นการใช้น้ำในกิจการขนาดใหญ่ที่ใช้น้ำปริมาณมาก ระดับที่ก่อให้เกิดผลกระทบข้ามลุ่มน้ำได้ การใช้น้ำประเภทที่ 3 ต้องขออนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หากธุรกิจอยู่ในประเภทที่ 2 และ 3 จะต้องขอรับอนุญาตการใช้น้ำจาก 3 หน่วยงาน คือ อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำ อธิบดีกรมชลประทาน หรืออธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล แล้วแต่กรณี สิ่งที่ผู้ขออนุญาตใช้น้ำต้องเตรียมมาคือ แบบคำขอรับอนุญาตการใช้น้ำ และยื่นแผนบริหารจัดการน้ำมาได้ทั้งทาง e-service หรือที่สำนักงาน วิธีการจัดเตรียมแผนบริหารจัดการน้ำ สิ่งที่ต้องเตรียม 1. วัตถุประสงค์ของการใช้น้ำ และแหล่งน้ำที่จะใช้ ต้องแจ้งที่มาที่ไปการใช้น้ำ และแหล่งน้ำที่ต้องการใช้ 2. ประมาณการปริมาณน้ำที่จะใช้หรือจะกักเก็บไว้เพื่อใช้กับธุรกิจ และจะมีการกักเก็บเพื่อไว้ใช้อีกเท่าไหร่ 3. สถานที่กักเก็บน้ำ แจ้งสถานที่กักเก็บน้ำ 4. วิธีการใช้น้ำ ใช้กับส่วนใดของธุรกิจบ้าง 5. แผนจัดการน้ำที่กักเก็บไว้เมื่อเกิดภาวะน้ำแล้ง ต้องมีแผนสำรองแน่ชัดในการจัดการน้ำที่กักเก็บไว้ในช่วงหน้าแล้ง อย่างการลดปริมาณการใช้น้ำ การหาแหล่งน้ำทดแทน และอัตราความเป็นไปได้ในการเฉลี่ยน้ำที่มีเพื่อใช้สาธารณะ 6. แผนจัดการน้ำที่กักเก็บไว้เมื่อเกิดภาวะน้ำท่วม ต้องมีแผนสำรองแน่ชัดในการจัดการน้ำที่กักเก็บไว้ในช่วงน้ำท่วม มีวิธีป้องกันไม่ให้น้ำที่กักเก็บไว้ล้นออกนอกสถานที่กักเก็บจนเสี่ยงทำให้เกิดน้ำท่วม หรือไปเพิ่มปริมาณน้ำที่มีอยู่แล้ว 7. วิธีการบำรุงรักษาฟื้นฟู ต้องมีวิธีบำรุงรักษาฟื้นฟูในการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำสาธารณะ และเมื่อกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์ วิธีการ เงื่อนไข ในการขอรับใบอนุญาตใช้น้ำและการออกใบอนุญาตใช้น้ำประเภทที่ 2 และประเภทที่ 3 มีผลบังคับใช้แล้ว ผู้ใช้น้ำในเขตพื้นที่ของกรมทรัพยากรน้ำต้องเตรียมเอกสารดังกล่าว มายื่นขออนุญาตใช้น้ำต่อกรมทรัพยากรน้ำภายในเวลาที่กำหนด และกรมทรัพยากรน้ำจะดำเนินการออกใบอนุญาตและจัดสรรควบคุมกำกับการใช้น้ำให้ทุกภาคส่วนอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม การขอใช้น้ำก็เพื่อให้ทุกคนได้คำนึงถึงการใช้น้ำของผู้อื่นด้วย และทำให้เกิดการจัดการใช้น้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถวางแผนรับมือปัญหาทางธรรมชาติในอนาคตได้ เพราะน้ำคือทรัพยากรของทุกคน ทุกคนควรคำนึงถึงผู้ใช้คนอื่นๆด้วย เพื่อให้การใช้น้ำเกิดความสมดุล และถูกนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่ออนาคตของพวกเราทุกคนได้ใช้ทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนตลอดไป